ข้อคิดธรรมะดีๆ ให้เสียงบรรยายโดยบัวหลวงแปดแปด เสนอตอน คำเตือนของพระพุทธองค์ คำเตือนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนไว้แล้วว่า ผู้ทำดีย่อมได้ดี ผู้กระทำชั่วย่อมได้ชั่ว ใครจะหนีจากผลกรรมที่ตนได้ทำไว้ไม่ได้เป็นอันขาด จงกลัวต่อการกระทำที่เป็นบาป และเลิกละจากบาปกันเสียเถิด ถ้ารู้ตัวว่าผิด แล้วกลับตัวเสียก็พอจะให้อภัยกันได้ แต่ถ้าผิดแล้วยังดันทำผิดต่อไปอีก เขาก็เป็นคนที่ไม่ควรได้รับความเห็นใจจากใครๆเลย